นี่ครับพี่เลี้ยงก็พยายาม
มืออ้างนะเพิ่งหายไอ้ไอ้
เรียกความสดชื่นนะครับ
ไอ้เสือร้ายก็เป็น
ไหนลูกไม่เป็นไรทำดีแล้ว
ไม่เป็นไรเนี่ยทีมงานก็ให้กำลัง
เต็มที่แล้วลูก
ยอมรับ
ใจครับ
กำลังใจโอเคปะ
เลยสู้ไม่ได้นะก็เท่านั้นนี่วันนี้เราสู้ไม่ได้ก็จบ
โอเคแล้ว วันนี้เราสู้ไม่ได้วันหน้าเราใหม่
โอกาสเจอมันยังมีอีกเยอะเออ
พี่วีมองยังไงฮะวันนี้น้อง
ฉีดแล้วนะครับ
เออ
เขามา
เขาต่อย
มันมัน
เตะขาก่อนด้วยไหม
คือไม่มีอะไร
ไอ้
เขาวางแผนมาเตะขาก่อนด้วยไหม
ไอ้เตะขาไม่เท่าไหร่
อ่า
ทีมงานก็ทำใจได้ครับ
แต่ว่า คือของเราพอเดินนะเดินจะเข้าจับ พอจับแล้วจับแล้วทำไม่ได้เนี่ยมันมันจะมองเป็นตัวแพ้ทันทีมวย และไอ้ไอ้เห็นชัดไอ้ลูกเวลาไอ้นู่นหักเรากลิ้งอยู่สองสามทีนั่น
อ๋อ ครับ ของเขาชัดกว่าเราทำไม่ได้ก็เลยกลายเป็นตัวแพ้
เออใช่ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเพราะว่าประสบการณ์ลูกผมยังน้อยกว่าเขาอย่างน้อยผมว่าเป็นครึ่ง
แต่ว่าเมื่อกี้ พี่ครับ
เขากระดูกเยอะเขากระดูกเยอะ
เพราะเอสเตดาวดาเนี่ยไม่ต่ำจาก
กระดูกเขาเยอะ
ถ้าถ้าเขาไม่โกหกกันนะถ้าเหมือนผมอะลูกผมไม่ต่อย ข้างนอกสิบเจ็ดครั้งภูทรนะนะแต่เข้าข้างในประมาณสี่ห้าสิบนะ
ของเขาหลายร้อยเลย
อ่าแต่ของเขาในข้างนอกแบบผมบอกว่าไม่ต่ำจากร้อยห้าสิบอย่างน้อยแต่ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรนะไม่ได้โทษเนอะแต่ว่าเราเรายอมรับว่าประสบการณ์ลูกผมยังยังน้อยกว่าเขา
เป็นร้อย
ครับเมื่อกี้เห็นน้องบอกว่าน้องเป็นโควิดเพิ่งหายเกี่ยวกันไหมครับพี่
มันก็ก็มันมันไม่น่ามีส่วน เพราะเพราะไอ้เสือร้ายเขาเป็น
อืม
ไอ้เสือร้ายออกมาแข็งแรง แต่นี่มันมันแพ้มันทำอะไรไม่ก็ได้ แล้วมันท้อมวยมันมันเป็นอย่างนั้น เวลาเราต่อยเจอคู่ต่อสู้แบบนี้ อย่างผมต่อยเมื่อก่อนก็ก็เหมือนกันแหละ
พี่วีมองว่าน้องเขาเนี่ย
เด้อ
ปกติเป็นมวยฝีมือตั้งรับเนี่ยการที่ว่าเป็นมวยเดินเนี่ยมันมีมีผลกับน้องเขาด้วยไหม
ครับ นี่มีผลเพราะผมเดินก็ไม่เก่ง และตั้งรับเขาไอ้นุ่นมันต้องยอมรับมันเขาจริงๆเออเขาคึกนะ
อ่ะ
ตั้งไปแล้วค่อยๆเป็นค่อยไป
ครับพี่วีครับก็เป็นกำลังใจให้นะครับอ่ะ
อ่า อย่าเลิกอย่างเดียวใช่ไหมน้อย
ไม่เลิกครับไม่เลิกครับเด็กคนนี้หัวใจไม่แพ้คุณพ่อครับไม่เลิกแน่นอนครับ
อย่าให้เลิกอย่างเดียวเนี่ยผมเชื่อว่าสักวันต้องประสบผลสำเร็จเพราะผมเนี่ยสมัยผมชกมวยนะผมจบมสามแล้วเพิ่งจะเริ่มชกครั้งแรกชกบ้านนอกนะไม่ได้เป็นมวย
ครับวันนี้ก็ยอมรับว่าสู้ไม่ได้
สู้ไม่ได้
ครับผมฝากแฟนรอติดตามผลงานไปต่อไป
ต้องต้องยอมรับอ่า ต้องรอ พัฒนากลับไปพัฒนาประสบการณ์ขึ้นมาใหม่ แล้วก็มาตามล่าแก้มือ
ครับผม
ก็มวยยังไงมันก็วนไปวนมาก็ชกกันอยู่นี่แหละ
ครับผม
มันเหมือนฟุตบอลนะเตะกันปีนึงกี่รอบอะเราก็ยังดูนั่นไอ้นี่มันก็เหมือนกัน
ครับ ครับ ครับเป็นกำลังใจให้ครับพี่วีครับผม
ครับครับ ขอบคุณมาก ขอบคุณมากครับ
ชกหนักใจไหมพี่เจอกับ
ไม่เลยไม่เลย
มั่นใจมาตั้งแต่
มั่นใจมั่นใจ
ขึ้นรายการปั๊บมั่นใจเลย
ครับคิดว่าคิดว่าสู้ได้
คิดว่าสู้ได้แล้วก็วางแผนมายังไงตอนก่อนชกพี่
คิดว่าสู้ได้ ก็เจาะล่างก่อนครับ
ลงล่างก่อนเลยนะครับวางแผนลงล่าง
ลงล่างก่อน ครับ แล้วก็เข้าในก็มีมีศอกมีจังหวะที่ว่าจะรบกวนไม่ให้เขาไม่ให้เขาเกาะได้ครับ
ครับผม
ครับ
ถือว่าวางแผนมาดีนะครับ
ครับผมครับ
ก็ นี่ครับ
ครับผม
มีอะไรฝากถึง FC ของกองสุรัตน์บ้างครับ
ก็พยายามทำนะพยายามตั้งใจนะครับ แล้วก็ขอให้อ่าทาง FC ช่วยกันอ่าถ้ามีอ่าอะไรข้อข้อมูลถ้ามีข้อผิดพลาดอะไรก็แนะนำกันมาได้นะครับผมก็น้อมที่จะรับฟังนะครับครับ
ครับผม ถือว่าวันนี้พอใจมากกับการชกของแอตเทวดานะครับ
ครับผมครับวันนี้ต่อยดีมาก
น้ำหนักที่อยากชกน้ำหนักเท่าไหร่บ้างพี่
เขาทำร้อยสิบสองได้ครับ
สิบสองได้นะครับวัน
ครับวันนี้มายังหลวมๆอยู่
วันนี้มาไหลขึ้นมาก็ดูว่าเล็กกว่าหน่อยนึงแต่ว่าอาศัยประสบการณ์
ครับ ครับ ครับผมครับครับขอบคุณพี่น้อยมากครับครับผมครับสวัสดีครับครับขอบคุณครับ
นะครับผม ครับแต่จะมีเยอะเลยครับ ครับผมครับผมครับพี่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ นี่คือหัวหน้าค่ายกอสุรัตน์ครับนี่ครับมาดูที่เจ้าเพชรเทวดาเทวดาครับ
ครับ
เราเป็นฝ่ายชนะหรือว่าแพ้มา
ชนะคะแนนครับ
เราชนะคะแนนยอดกล้ามาแล้ว
ครับ
แล้ววันที่ 16 เจอยอดกล้าอีก
ครับ
มีรายการมาแล้ว
ครับ
สวัสดีครับน้อง
เป็นไงบ้างครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ดูว่าเกมมันง่ายไปหมดเลย เป็นเพราะอะไรครับดูว่าออก
วันนี้อ้าว
เรา
มา
เปิดไฟหน่อยเปิดไฟก่อนเปิดไฟหน่อยเปิดไฟหน่อย
เตรียมร่างกายมาดีแล้วครับ ซ้อมมาหลายเดือนครับ
นี่ครับวันนี้มากับพระด้วยครับ
อืม
นี่ครับ
ผู้ชกนี่พยายามจะเดินจับในแต่ว่าเราก็เก็บอาวุธได้หมด
ครับ
เห็นว่าร้อยสิบสองเรายังทำได้อยู่
ครับสิบเอ็ดสิบสองสาม
เจอสิบสองวันนี้ไฟต์ไฟต์นี้ร้อยสิบสามมันมันใหญ่ไปไหมครับ
ใหญ่นิดนึงครับ
ถ้าให้ดีก็ร้อยสิบสองเราเราอยากชิงแชมป์บ้างไหมร้อยสิบสอง
ก็ไฟต์หน้าเจอยอดกล้าถ้าชนะยอดกล้าได้ อยากจะขอชิงแชมป์ครับ
ผมก็เพชรเด่นเด่นเพชรนี่เป็นแชมป์อยู่
ครับ
ก็มองถึงเข็มขัดเส้นนั้นเลย
ครับ
ถ้าผ่านยอดกล้าได้
ครับ
ก็อยากชิงเหมือนกัน
ครับ
เรียน
มีอะไรฝากถึง FC บ้างครับแอดเทวดา
ก็ฝากช่วยเชียร์ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ครั้งหน้าผมทำให้ดีกว่านี้ครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ครับผม ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ
อ่าโอเคครับขอบคุณครับผม